ค่ะทุกวันนี้นะคะชาวเชียงรายก็โศกเศร้าเฝ้ามองแม่น้ำอันเป็นที่รักของพวกเขาไหลเอื่อยช้าด้วยตะกอนแล้วก็มีสารโลหะหนักอย่างเช่นสารหนูปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานนะคะเด็กๆเนี่ยเขาก็ถูกห้ามลงเล่นน้ำกกด้วยเช่นเดียวกันค่ะรวมถึงเกษตรกรเนี่ยก็ใช้น้ำในภาคการเกษตรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหวั่นๆนะคะว่าตะกอนนั้นจะปนเปื้อนสารหนูเหล่านั้นจริงหรือไม่มันจะแทรกซึมเข้าไปในพืชผลทางการเกษตรที่เขาทำหรือไม่ซึ่งเป็นข้อกังวลของเขานั่นเอง
อีกความกังวลคือชาวประมงนะคะต้องหยุดการจับปลาอย่างสิ้นเชิงค่ะผู้ประกอบการแพริมน้ำซึ่งปกติจะมีนักท่องเที่ยวไปนะคุณนิตยา
อืม
ตอนนี้หลายคนเลิกกิจการแล้วค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็กลัวเหมือนกันแต่มันมันก็มันก็จำเป็นต้องกลัวเพราะมันอันตรายนะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าสถานการณ์ที่เราคุยกันอยู่นี้เนี่ยหลายคนพูดถึงเหมือนกันในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะแต่อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้สิ่งที่เรายังไม่เจอคือข้อมูลในพื้นที่ต้นน้ำค่ะในฝั่งเมียนมาว่าสรุปแล้วทำเหมืองกี่เหมืองกันแน่คือมีเหมืองแน่ๆแล้วลักษณะการประกอบกิจการเหมืองมันดำเนินการไปจนถึงขั้นไหนแล้วนี่เป็นข้อมูลที่เรายังไม่สามารถล้วงลับเข้าไปรู้ได้รัฐบาลยังไม่มีการเจรจาดร.พูนศักดิ์จันจำปีค่ะท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ในรายการฟังเสียงประเทศไทยซึ่งเดี๋ยวจะออกอากาศเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ดร.พูนศักดิ์ประเมินการทำงานของรัฐบาลว่าสอบตกกับการแก้ปัญหาการปนเปื้อนในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายค่ะ
นะฮะเพราะผมมองว่าสอบตกอย่างสิ้นเชิงเลยครับถ้าเป็นนักเรียนผมนี่ผมให้ไปเรียนใหม่นะ
ติด F เลยนะ
ติด F เลยครับเพราะว่า เรื่องนี้ครับมันไม่ได้เป็นเรื่อง ที่เพิ่งเพิ่งเกิดนะฮะมันมันเกิดขึ้นมานานแล้วซึ่งจริงๆเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่น้ำท่วมเชียงรายอะครับถ้าท่านสังเกตดูว่า ทำไม น้ำท่วมนะครับมันถึงเกิดเอามวลดินกองมหึมา มาท่วมเมืองที่ที่แม่สายทั้งเมืองได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งในข้อสังเกตซึ่งผมคิดว่าทางรัฐบาลก็น่าจะต้องศึกษาแล้วว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งในในความเห็นของผมเนี่ยผมผมผมก็มองตั้งแต่ในในตอนนั้นแล้วว่า ฝั่งต้นน้ำเนี่ยน่าจะมีปัญหา
นับจากนี้นะคะก็จะมีการร้องเรียนโดยคนในพื้นที่นั้นนะคะก็ต้องบอกว่าหลายพื้นที่นั้นหลายคนก็กังวลไม่น้อยเหมือนกันค่ะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคือคนในพื้นที่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก็คือเดือนเมษายนมีหลายหน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะรวมถึงมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งเป็นสถานศึกษาในพื้นที่ด้วยเราก็เห็นการขยับในพื้นที่ปลายทางแต่ว่าข้อมูลในประเทศต้นทางที่ก่อมลพิษยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยตรงนี้เป็นปัญหาที่มุมมองของผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณเวชสะท้อนด้วยว่าจะกลายเป็นความเสี่ยงเพราะเราไม่สามารถจัดการปัญหาต้นทางได้
เราก็มีความกังวลว่าถ้ายิ่งไม่เปิดข้อมูลออกมายิ่งทำให้คนไม่รู้ข้อมูลเนี่ยความรุนแรงของปัญหาอาจจะบานปลายมากไปกว่านี้นะคะ ปัญหามันจะแก้ได้เนี่ยต้องเอาข้อมูลมาแบกันก่อนนะคะว่าตอนนี้การปนเปื้อนมันไปถึงไหนนะคะอยู่ที่ความเข้มข้นระดับเท่าไหร่
ค่ะ
จะได้มาประเมินสถานการณ์กันได้ถูกนะคะว่าจะรับมือยังไงบ้าง ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีข้อมูลเนี่ยมันก็คลำทางหรือว่าแก้ไขปัญหาไม่ถูก เรื่องนี้ถ้าปล่อยไว้นานเราเชื่อว่าตอนนี้ระดับการปนเปื้อนอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่รุนแรงมาก
ค่ะ
นะคะมันยังอยู่ในช่วงที่อาจจะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นของปัญหาช่วงเริ่มต้นของปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการแก้ไขปัญหามันเนี่ยมันยังมันยังอยู่ในระดับที่น่าจะทำได้นะคะ
อือฮึ
อันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งแหล่งกำเนิดของการปนเปื้อนเนี่ยอยู่ที่พม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันใช้กฎหมายไทยแก้ไขไม่ได้
ค่ะ
นะคะมันต้องมันต้องอยู่ที่ดูว่าพื้นที่ปัญหาของการ เกิดมลพิษข้ามแดนแบบนี้เนี่ยมันจะใช้กลไกอะไรได้บ้างซึ่งเราคิดว่ามันคือกลไกการเจรจาระหว่างประเทศ ซึ่งจะต้องมีประเทศไทยผู้ผู้ได้ผลกระทบกับพม่าที่เป็นต้นทางของปัญหาแต่การทำเหมืองเนี่ยเราได้ยินว่ามาจากบริษัทของประเทศจีน
อือฮึ จีน
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องมีสามประเทศของการเจรจานะคะ เราเห็นว่าทางกองทัพก็ดีทางรัฐบาลไทยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วด้วยการที่แจ้งกับสถานทูตในไทยในประเทศพม่าได้แจ้งกับรัฐบาลรัฐบาลพม่าขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็แจ้งสถานทูตไทยเอ้ยสถานทูตพม่าในประเทศไทยขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ ระดับของการแก้ไขปัญหาในแค่นี้ที่เราคิดว่ายังไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าต้องมีการตั้งคณะทำงานที่ประกอบไปด้วยผู้แทนของสามประเทศเลยมีจีนเข้ามา
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นผู้แทนอย่างเป็นทางการซึ่งอาจจะต้องมีกองทัพด้วยนะคะ
ค่ะ มีหลายข้อเสนอในการแก้ปัญหาน้ำกกและน้ำสายปนเปื้อนนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆสารอันตรายจะขยายวงกว้างขึ้นอีกนะคะและต้องย้ำว่าสารหนูเนี่ยเป็นอันตรายจากการสะสมบางจุดวันนี้อาจจะยังไม่เกินค่ามาตรฐานแต่สารหนูมันอันตรายจากการสะสมในร่างกายคือมันต้องสะสมและรับหลายครั้ง
ใช่
นอกเหนือจากภาคประชาชนภาควิชาการในพื้นที่ที่เขาเสนอให้มีสถานีตรวจวัดคุณภาพน้ำที่คนในพื้นที่สามารถทำงานติดตามมีห้องแลบในพื้นที่ตรวจสอบได้ในระยะยาวการแก้ปัญหาน้ำกกปนเปื้อนยังจำเป็นต้องมีกลไกการเจรจาระหว่างประเทศค่ะทั้งไทยซึ่งเป็นพื้นที่ปลายทางซึ่งตอนนี้เราได้รับผลกระทบเมียนมาเป็นพื้นที่ต้นน้ำเป็นพื้นที่ต้นทางและอีกประเทศหนึ่งคือจีนเพราะจีนคือบริษัทที่ไปประกอบกิจการเหมืองในฝั่งเมียนมาต้องอาศัยกรอบความร่วมมือที่เรียกว่าแม่โขงล้านช้างเป็นตัวเชื่อมในการเจรจาค่ะ
อันนี้ถ้าจะเจรจาก็ต้องเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำแม่โขงล้านช้าง ซึ่งก็เป็นสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นฝ่ายเลขา คือกลไกนี้เป็นจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วแล้วถ้าเรามีข้อมูลชัดว่ามันมาจากบริษัทจีนที่ไปลงทุน รัฐบาลจีนก็ต้องร่วมรับผิดชอบ อันเนี้ยดิฉันคิดว่าอันเนี้ยซึ่งซึ่งในกลไกเนี้ยเท่าที่ถามและทั้งถามที่เชียงรายแล้วเนี่ยมันก็จะมีฝ่ายความมั่นคงของทหารเข้ามาอยู่ในนั้นด้วยเอ่อมันเป็นเรื่องชายแดนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทั้งกระทรวงต่างประเทศที่ต้องเข้าเขาอยู่ระหว่างการเจรจาใช่ไหมที่เขาให้ข้อมูลเขาอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่เป็นว่าผลเจรจาที่เราถามว่าแล้วเรามีข้อเสนออย่างไรเนี่ยยังไม่มีความชัดเจน ซึ่งก็ตามที่คุณเพ็ญชมว่าข้อมูลเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้ที่เราจะต้องไปเสนอในการเจรจาให้รับผิดชอบในวันนั้นทางกสมก็เชิญผู้แทนไทยในไอชานะคะที่เป็นผู้แทนของไทยในอาเซียนน่ะดร.ภานุพัฒน์จิตเที่ยงอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ได้เข้ามาให้ข้อมูลแล้วเขาก็จะมีบทบาทในการที่ไปคุยในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ซึ่งเขาจะประชุมในเดือนนี้แหละสำคัญส่วนกสมเราจะมีบทบาทในการ ทำความเห็นภายในประเทศ ซึ่งเราก็จะส่งข้อมูลเนี่ยให้ไอชาไปคุยในระดับรัฐบาลอาเซียน ยังไงก็ต้องคุยในระหว่างรัฐบาลอาเซียนกับจีน เพราะจีนไม่ได้อยู่ในอาเซียน ก็ต้องใช้กรรมการแม่น้ำโขงล้านช้างเนี่ยแหละค่ะเขามีบทบาท
ร้านช้าง